มาแล้ว
ไปนั่งกล้องอยู่ตรงนี้
ได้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 
เอาเลยบอกว่า
นายอานนท์
เห็นบอกว่าอยู่ยาว แต่รอจนถึงอบรมมาที่มีแล้วแล้วเอาเสร็จแล้ว
เดี๋ยวหนูไปสอบสองวันเพราะอาจารย์วันจันทร์มา
ยุวดี
สอบวันเสาร์
ในม้วนบุรีถึงบอกวันนี้นี่
วันนี้ถึงค่ะอาจารย์
บางวันก็พูดตรงนี้เลย เอา
ยุทธนัน
อะไรก็มีปุ่มกดได้ไม่ใช่เหรอ เอายิ้มหน่อย สตาร์ท
กระพริบไฟเลยนะ
นิชนัน
เราไม่มีปุ่มกดได้เว้ย ผ่านเว้ย
ก็มีรีโมทก็มีรีโมท
ดี
เอาพี่ไปกดไป
เอาก็มาตะกี้เออไปยุ่งกับเขาทำไม
กดผิด
เอามีสองใบเลยเหรอ
ไม่ไม่เดียวว่า ละออง
โยมว่าไงติดต่อสอบถามเรื่องไงจ๊ะ ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
ตัวตรงตรง ตัวตรงตรง ตัวตรงตรงแอร์สวย
ใช่ลิงกัดมันเสียตรงอยู่ มันดูดน้ำหนักไม่เท่ากันมันก็เลยแข็งข้างอยู่
เสียศูนย์
ตัวกง อ่า
เอาผ่านไปเลย เอาผ่านเลย ใส่รวมใส่รวม
รวมแต่รวม
สามสอง
เอาจะมีปุ่มไม่ทำไมไม่กด
สามสองหนึ่ง อีกรูปครับสาม โอเค
กดก็เป็นผิดอยู่แล้วนะ
ไม่ได้หันเลย
อาจารย์กดหน่อย mini heart
สามสองหนึ่ง
ของเราไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะเยี่ยมอ่ะ
ไปเลือกเองประมาณสิบ